ถือว่าใช้ได้อยู่ทุกคน โตสวยอยู่เนาะ ใส่สวยเลยทุกคน โดนเลยทุกคน สุดยอดทุกคน นี่ กราบสบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องตอนค่ำๆทุกคน นี่ก็ดังไฟทุกคน ดังไฟเรียบร้อยไปแล้วนั่น กำลังจี่ปลาทุกคน ถ่านะเนาะ ถ่าเครื่องมาทุกคน ไป เดี๋ยวจี่ปลาก่อนทุกคน เป็นปลากดเนาะ ถืกมองขาดทุกคน มืดเนาะ ถืกมองขาดที่เฮาใส่ปลาทุกคน กำลังจี่เนาะ ตัวเดียว นี่กำลังถ่าทีมงานเฮาเอาเครื่องเอาของลงมาทุกคน สิไปลัดมองแล้วก็ไปลัดหนูทุกคนตอนเช้าเนาะ เดี๋ยวมาติดตามรับชมผลงานนำกันทุกคน ผู้ใดที่เข้ามาแล้วฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์แหน่เนาะ ค่ำเลยทุกคน ไฟยังบ่ทันได้มาเนาะ มีแต่ไฟแต่ในโทรศัพท์นี่ทุกคน เดี๋ยวมาพลิกปลานำกันเนาะทุกคน จี่ปลากดเนาะ จี่ปลากดทุกคนเห็นบ่ เดี๋ยวมืดเลยทุกคน หาพื้นบ่ได้เนาะ มีแต่ส่ำนี้ เพราะมันมืดแฮงเลย นี่แหละ ไป เดี๋ยวมาติดตามรับชมไปนำกันเนาะ ว่าสิได้หลายปานใดทุกคนคืนนี้เนาะ ไป มาเด้อทุกคน กินข้าวนำกันเนาะ มื้อนี้ก็ได้ปิ้งหนูทุกคน แล้วก็หมกหนูเนาะ มา มาทุกคน กินข้าวนำกัน แล้วก็นอน แล้วก็สิไปลัดหนูตอนเช้าเนาะ มาทุกคน กินนะ ตัดลง ได้เลยคนละตัว มันเย็นก่อน ใช่ไหม เอาก่อน
เขาก็เอามาไล่สิ เอามากระทงของ เดี๋ยว นี่เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะทำ นี่ได้ตัวใหญ่ตัวเตะได้โสบานได้หน่อยที่มือได้เด้อสองคน เวียดนั่นคือตรงบ้านแค่นั้นครับ นี่คือจีสายตัด
แรงอันนั้น
ไล่กัน หนูพูดบ่ หนูพูดกระป้อนนะ มันกลับถึงบุกิน มันจะมัน มัดมันท่านเลย แต่ให้หน้ามาตรงลง
บ่อันหลุมหม้อง
หลุมมองตัวนี้บ่ โต๊ะความทึก แห้งบ่
ใกล้แล้วมอง
มันยับเนาะ
กับใส่แบบบ่นี่เลย
อาหารในโลกก็มันแบบ เป็นบ่อยกต้องสูงต้น อยู่คนละลุกเลยมองปิมองปิใส่คนตัด มันก็คือโซ่ใส่ตัดมันที่อยู่ตรงนั้น
เก็บไปแล้วเมื่อเขาโตนะป่ะ
บ่เห็นนะ เอามือเด้อ มากินกัน โอ้ยอยากมา เดี๋ยวจะนำไม่แรง
มันกินข้างนอกแล้วก็นะ
ป่า ชวนตัวนั้นคน
มันบ่ นี่เนาะทุกคน ตอนนี้ก็กินข้าวกินน้ำอิหยังกะเรียบร้อยเบิดเลยเนาะ ควันไฟกะแฮงอีหลีทุกคน นี่กะเฮากะสิกินข้าวกินน้ำแล้วเฮากะสินอนทุกคน แล้วเฮาสิไปลัดตอนเช้าเนาะ ตอนมื้อเช้าทุกคน ว่าสิได้หลายหรือบ่เนาะ สิลัดเยียงหนูทุกคน ตอนเช้าเนาะ ลัดเช้า ลัดเยียงหนูทุกคน แล้วไป เดี๋ยวเฮาสินอนก่อนทุกคน แล้วมารับชมนำกันตอนเช้าเนาะ ผู้ใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตาม แล้วก็กดไลค์กดแชร์ช่องบ้านท่งนาคำนี่เนาะ เดี๋ยวเฮาสินอนก่อนทุกคน เดี๋ยวมาลัดเช้านำกันเนาะ มาติดตามรับชมนำกันทุกคน ไป กราบสวัสดีตอนเช้าๆ ทุกคน กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคนเนาะ นี่ก็เป็นเวลาประมาณตี 2 แล้วทุกคน มาแต่นั้นเนาะ มาแต่ลัดหนูทุกคน ได้มาตัวหนึ่งทุกคน ได้บ่หลายเนาะ เพราะว่าบ่ได้ถ่ายทุกคน เพราะว่าแบตเบิดเนาะ แบตโทรศัพท์เบิดทุกคน เลยบ่ได้ถ่ายเนาะ เดี๋ยวมาถ่ายผลงานให้เบิ่งทุกคน ไป นี่เนาะทุกคน เดี๋ยวมาถ่ายเบิ่งเนาะ นี่ก็ได้ลูกมันทุกคน โอ้ สิออกเลยทุกคน กล้าเปิดเนาะ เดี๋ยวมันแล่นออกทุกคน เห็นเนาะ ถือว่าใช้ได้อยู่ทุกคน ตัวสวยอยู่เนาะ ใส่สวยเลยทุกคน ได้มาแต้มเดียวเลยทุกคน สวัสดีทุกคน มื้อนี้ก็มายามตองบ้านทุกคน โดนเลยทุกคน สุดยอดทุกคน นี่ เป็นนกเขาทุกคน นี่เนาะ <laughs> มันมานทุกคน อันนั้น สองลังทุกคน ได้มาแต้มหนึ่งเนาะนี่ เบิ่ง สุดยอดทุกคน เดี๋ยวเฮาอันนั้นเอาก่อนทุกคน เอาปลดเอาก่อนเนาะ <laughs> เบิ่งนี่ แบบสุดยอดทุกคน โคตรมานเนาะ สองลังทุกคน เรียบร้อยมาตัวหนึ่ง แล้วก็ใส่เป็นเหยื่อกะปอมทุกคน ตัวนั้นเนาะ ลังนะ อันนี้เป็นเหยื่อจุจีทุกคน เดี๋ยวเฮาปลดออกก่อนเนาะ นี่เนาะทุกคน ตอนนี้ก็สิเดินทางเมือแล้วเนาะ เบิ่ง เพื่อสิปลดออกได้ทุกคน โคตรเจ็บเนาะ นี่คือปลาทุกคน เบิ่ง เดี๋ยวเมือเฮือนแล้วเฮาสิถอกให้เบิ่งเนาะ ตอนนี้ก็สิเดินทางเมือแล้วทุกคน เบิ่งมันกวด โอ้โห เบิ่ง ถือว่าสุดยอดทุกคน เดี๋ยวเมือเฮือนเดี๋ยวเฮาสิถอกและถ่ายให้เบิ่งเนาะ เบิ่งนี่ สามแต้มสวยๆทุกคน แล้วก็นกตัวหนึ่ง หนูตัวหนึ่งเนาะ นี่ สุดยอดทุกคน นี่นะทุกคน นี่ก็คือปลาทั้งเบิดเนาะ ที่มาตัวใหญ่สามแต้มทุกคน แล้วก็ปลาน้อยก็ได้หลายเติบเนาะ นี่ก็คือผลงานเช้านี้แหละทุกคน
นี่ใส่ขอมัน
เบิ่ง
เอามันใกล้ขอมันโลด
ถือว่าสุดยอดอยู่เนาะทุกคน มีตัวแบบใหญ่ๆเนาะ นี่
พอ พอ พอเลยเนาะ
สุดยอดทุกคน ผลงานรวมของเฮาเนาะ
นี่
นี่เนาะทุกคน เบิ่งผลงานของเฮาได้คืนนี้เนาะ หนูก็ถือว่าใหญ่เติบทุกคน แล้วก็อันนี้มันถืกมองเนาะทุกคน เป็นงูนั่นทุกคน งูหนามเนาะ แล้วก็ อุ๊ย นกทุกคนนี่ นกเขาเนาะ ที่ถืกตรงบ้านเฮาลักมื้อวานนี้ทุกคน เบิ่ง ถืกเต็มพื้นนี่เนาะ เบิ่งผลงานมันเฮ็ดทุกคน เห็นบ่นี่ นี่ แล้วก็อันนี้ พิลึกแฮงอีหลีทุกคน เบิ่งเอานี่ โฉมหน้าของมัน ถือว่า มานทุกคน ปลาก็ได้มาสามใหญ่ๆเนาะ นี่ นี่ทุกคน ถือว่าใช้ได้ทุกคน นี่สิเป็นนกเขาเนาะทุกคน นี่สิเป็นหนูอันนั้นน้อยเนาะ นกขนแขกน้อยทุกคน เป็นลูกมันเนาะ ถือว่าหมานทุกคน ไป สำหรับคลิปนี้เฮาก็ขอจบแต่เพียงส่ำนี้ทุกคน ฝากทุกคนกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์แหน่เนาะ นี่ เบิ่ง นี่ เดี๋ยวเฮาสิไปลกขนลกซังให้มันเรียบร้อยก่อนทุกคน ไป